สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเมนูอาหารเพื่อคนรักสุขภาพทุกคนนะคะ และช่วยลดน้ำหนักตัวได้อย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่งนั่นก็คือเมนูข้าวผัดไข่ข้าวกล้องไรเบอรี่นั่นเองค่ะ ข้าวกล้องไรเบอรี่นะคะ ดีต่อร่างกายมากๆค่ะ เหมาะสำหรับคนลดน้ำหนักนะคะ เพราะจะช่วยควบคุมน้ำหนักและก็น้ำตาลในเลือดได้นะคะ ซึ่งมันจะมีดัชนีน้ำตาลที่ต่ำกว่าข้าวโดยทั่วไป รวมถึงมีไฟเบอร์ที่สูงนะคะ แก้ปัญหาในเรื่องของท้องผูกได้นะคะ และช่วยสำหรับผู้ป่วยเบาหวานได้นะคะ รวมถึงผู้สูงอายุได้ และผู้ที่เป็นโรคโลหิตการขาดจากการขาดธาตุเหล็กนะคะ จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ เราไปเริ่มลงมือทำกันเลย
นี้เราก็จะใช้น้ำมันนะคะมะกอกค่ะ หลังจากนั้นนะคะเจียวกระเทียมพอหอมค่ะ ตอกไข่ใส่ลงไปเลยนะคะ ประมาณสองฟอง ใช้เบอร์สองนะคะอันนี้ ใส่ให้แตกค่ะ ซึ่งเป็นข้าวผัดไข่นะคะที่สวยงามนะคะ ไข่นะคะขึ้นอยู่กับสีเอ่อถ้าเกิดใส่ไข่เป็ดเนี่ยมันจะสีสวยกว่านี้อีกนะ ขยี้ค่ะ ขยี้นะคะ พอแตกประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ลงไปนะคะ ที่เราเตรียมไว้ อันนี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่เก่านะคะ ที่ทั้งหม้อเลยเนาะ เพราะใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ข้าวนะคะ ให้เข้ากับไข่ มันก็จะสีสวยตัดกันประมาณนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ใส่ในส่วนของซอสหอยนางรม low sodium นะคะ ผงปรุงรส low sodium รวมถึงนะคะซีอิ๊วขาว หรือใครจะใส่สารแทนความหวานสักนิดก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ทานหวานไม่ต้องใส่นะคะ นี่เห็นไหมคะ ข้าวก็จะแห้งสวยงามนะคะ ใส่ซอสหอยนางรมนะคะ low sodium ไปค่ะ ขยี้ให้เข้ากันค่ะ ใช้ไฟต่ำนิดนึงนะคะ ตอนนี้กันมันไหม้เนาะ ขาว low sodium ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ขยี้ให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่นะคะ ในส่วนของแครอทนะคะ หั่นเต๋าเรียบร้อย นะคะ หอมใหญ่ค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือนะคะ ในส่วนของฝักถั่วฝักยาวนะ เพื่อตัดสีสันให้สวยงามนะคะ ผัดให้เข้ากันปรุงรสตามชอบ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ แค่นี้เราก็จะได้ข้าวผัดไข่ที่พร้อมทานนะคะ แถมอร่อยด้วยนะคะ และดีต่อสุขภาพของคนทานคลีนค่ะ เห็นไหม สีสวยมากเลยเห็นไหมคะ ด้วยความที่ว่ามีสีทุกสีสันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ไปแล้วนะคะ
ค่ะ เป็นไงมั่งสำหรับเมนูข้าวผัดไข่ข้าวกล้องไรซ์เบอรี่นะคะทำง่ายใช้เวลาเตรียมไม่เยอะนะคะ ที่สำคัญนะคะดีต่อสุขภาพนะคะ เป็นเมนูอาหารสุขภาพที่ควรทำนะคะ ในวันหยุดค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ